สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ความฝันลึกลับ สัญลักษณ์พิศวง รายการที่จะพาคุณดำดิ่งเข้าสู่โลกของจิตใต้สำนึก เพื่อค้นหาความหมายที่ซ่อนอยู่ในความฝัน คืนนี้เราจะมองเข้าไปในดวงตาของแมวดำ แมวที่จ้องมองคุณอยู่ด้านนอกของหน้าต่าง คุณลองจินตนาการถึงความฝันนะครับ ในกรณีเนี้ยเราพูดถึงความฝันที่มีแมวดำปรากฏอยู่ในความฝันเนาะ ในลักษณะของความฝันเนี้ยคือแมวดำอยู่ด้านนอกหน้าต่าง แล้วก็จ้องมองเราจากภายนอกนั้นนะตัวแมวดำเองมันคือบางสิ่งบางอย่างที่สะท้อนให้เห็นถึงด้านมืดในตัวเรา ในแนวคิดของCarlJungแมวดำคือเงาหรือ The Shadow มันสะท้อนอะไรได้บ้าง มันสะท้อนถึงความรู้สึกผิด ความรู้สึกกลัว ความปรารถนาที่เราปฏิเสธมาตลอด มันจะถูกกดไว้ในจิตไร้สำนึกของเรา มันจะถูกกดไว้ในส่วนลึกสุดๆเลย ฉะนั้นแมวดำที่ปรากฏขึ้นในฝันมันคือรูปลักษณ์บางสิ่งบางอย่างที่มันต้องการสื่อสารกับเราผ่านช่องทางความฝัน จิตไร้สำนึกตามแนวคิดของCarlJungนะครับ ต้องการสื่อสารกับเรา มันคือส่วนที่อยู่ลึกที่สุดแหละ มันส่วนที่เรากดทับไว้นะครับ การที่แมวดำมันอยู่นอกหน้าต่าง มันสะท้อนให้เห็นอย่างหนึ่งก็คือตัวเราเองไม่ว่าตัวผมหรือตัวคุณนะเนาะ ถ้าเกิดฝันเห็นแมวดำมันจะทำให้เห็นว่าเรายังไม่ได้ยอมรับสิ่งเหล่านี้ ทั้งๆที่จริงๆแล้วมันเป็นส่วนหนึ่งของตัวเราเนาะ ในอีกมุมหนึ่งถ้าเกิดสมมติเรามองผ่านสายตาของซิกมันด์ฟรอยด์อย่างเงี้ย ฟรอยด์ก็จะมองว่าแมวดำเป็นภาพลักษณ์ที่ใช้แทนแรงขับทางเพศก็ได้ ความปรารถนาที่ถูกกดไว้ ซึ่งความฝันเองอ่ะมันเป็นเวทีที่ใช้แสดงออกถึงความจริงที่อยู่ในใจของเรา ดังนั้นการที่แมวดำจ้องมองเราอยู่ มันสะท้อนความอยากรู้อยากเห็น และการที่เราอยากจะแตะต้องสัมผัสในสิ่งที่มันเป็นเรื่องต้องห้าม ดังนั้นการที่เรายังปิดหน้าต่างไว้อยู่ มันแสดงออกถึงพฤติกรรมบางอย่างว่าเรากำลังป้องกันไม่ให้ความจริงข้างในของเรามันหลุดออกมา แต่แมวดำมันมาเตือนเราแล้วว่ามันจะไม่ไหวแล้วนะ ฉันยังอยู่นะ สิ่งที่คุณกดไว้ฉันยังอยู่ ฉันจ้องมองคุณอยู่นะ คุณจะทำยังไงกับฉัน คำถามก็คือว่าไม่ว่าจะ ตามแนวคิดของฟรอยด์หรือของยุงเองนะครับ ตัวเจ้าของความฝันเองนะ พร้อมหรือยังที่จะเปิดหน้าต่าง พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความจริงที่ เรากดไว้ การ เปิดหน้าต่างแล้วปล่อยให้แมวดำเข้ามาก็เหมือนการยอมรับความเป็นจริงได้นะว่า เรามีสิ่งนี้อยู่เรามีความมืดในใจอยู่ ยอมรับมัน แล้วก็เรียนรู้มัน เพื่อที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับมันให้ได้นะครับ มันคือด้านมืดของผู้ที่ตามหาแสงสว่างนะ ฉะนั้นคนที่ตามหาแสงสว่างนะครับมันก็ต้องเข้าใจด้านมืดของตัวเองด้วยอย่าปล่อยให้มันจ้องคุณทุกค่ำทุกคืนนะครับ คุณจะรู้สึกว่าเหมือนถูกมันหลอกหลอนนะทั้งๆที่จริงๆแล้วมันมาเพื่อปลุกคุณให้ตื่น ผมไม่แน่ใจนะครับว่า ท่านผู้ฟัง เคยเจอแมวดำของตัวเองหรือยัง ถ้าเคยเจอแล้วก็ คอมเมนต์บอกกันได้นะครับแล้วก็เล่าสู่กันฟัง ขอบคุณที่รับฟังมาถึงตอนนี้นะครับ และนี่คือ ความฝันลึกลับ สัญลักษณ์พิศวง พบกันใหม่ความฝันหน้า ถ้าอยากให้เล่าความฝันไหนก็ คอมเมนต์ไว้ได้นะครับเดี๋ยวจะเลือกคอมเมนต์มาแล้วก็เดี๋ยวลองวิเคราะห์ความฝันดูว่าความฝันนั้นจะสื่อไปตามแนวคิดทางจิตวิทยาของCarlJungแล้วก็ซิกมันด์ฟรอยด์ยังไงดี ขอบคุณนะครับที่รับฟัง และพบกันใหม่ครับ ขอบคุณที่รับฟัง และนี่คือความฝันลึกลับสัญลักษณ์พิศวง พบกันใหม่ในความฝันครั้งหน้าสำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ